สวัสดีครับ อยู่กับรายการไร้สาระ เอฟซี ครับ มื้อนี้นะครับ จะพาพี่น้องนะครับ ไปเรียนรู้วิถีชีวิตของเด็กอีสาน ก็คือการใส่เบ็ดครับ ช่วงฤดูฝน เดี๋ยวมื้อนี้จะบรรยายนะครับ วิธีการใส่เบ็ดเนี่ยเป็นจั่งใดบ้างนะครับ ก่อนที่เราจะใส่เบ็ดนี่นะครับ มันต้องมีวิธีการใส่เบ็ด ขั้นตอนแรกก็คือการหาเหยื่อก่อนครับ หาเหยื่อไส้เดือนครับ ก็คือเอาไส้เดือนนี่เป็นเหยื่อนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ มาแล้วครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็คือการหาเหยื่อไส้เดือนครับ อยู่กับทีมงานครับผม มีบ่เสียง นี่นี่ครับ นี่คือเหยื่อครับ ใส่จานยำๆดู นี่ครับไส้เดือนครับ นี่คือเหยื่อนะครับผม มีบ่ล่ะ
ยังมีลำกันยากใช่ไหม ยุงกัดสามตุ่มสี่ตุ่มเลย
ยุงยังบักหลายหนึ่ง
หลาย แม่เบียร์กูนะอยู่เลย
มีอยู่บ่
โอ้ตัวใหญ่นึง
อู้นี่ละปลาดุกปลาดุก
เอานี่
เดี๋ยวนี้ได้ปลาสลามนะครับ
เพราะว่าตัวใหญ่พวก
ตัวใหญ่เลย
ป่าญาติป่าญาติ
เอา แสดงว่าเขาเขาต้องเลือกไส้เห็นบ่นี่ไส้เดือนเห็นด้วย ต้องเลือกไส้ พอดีนะครับ
ไปเอาคนเดียว
เดี๋ยวเราได้เงื้อเดือนเราเดี๋ยวเราจะไป อ่าไปใส่นะครับ ไปไปใส่เบ็ดเอาไปปักไว้น้ำทุ่งนาครับ
เอาว่า
มีอยู่บ่
เอาว่าอยู่ตรงนี้เด้อ
ครับผม ตอนนี้นะครับกำลังจะไปที่ทุ่งนา
เบียร์ไปขึ้นมานี่
ฮะ
เบียร์ไปขึ้นมา
บ่ได้เบียร์ โอ้แม่แล้ว นี่ครับกำลังจะไปครับ ทีมงาน แมงหมาแมงมาหลายแล้ว ฮะดีไหม บักดำ รู้ตั้งหลังไอ้ต่ำไม่ได้
ไอ้เมีย
มาแมงหลายครับ
มีสี่หาตุ่มวะ
ไป
เดี๋ยวไรมึงซื้อเบียร์ไหม
สิเบียร์ได้หัวหน้า เดี๋ยวกำลังจะไปทุ่งนาครับ <laughs> ผู้สาวผู้สาว เฮ้ย บ้านหลังบักใหญ่หนึ่งแม่งนี่ <laughs> ไป
ไอ้เซ่ซื้อเบียร์มายังวะ
ฮะ อู้ นี่แหละทางไปหน้าของแท้ครับ
เบิ้งทางโน้นทางซ้ายทางขวาได้ไหม
อู้ อุ้ยไปเลย <laughs> แม่งนี่กลัวแม่งจะอุกกาบาตลงเลยแต่โดน
ไปจอดใช้เราเอ็มร้อย
อี อีพอแล้วพอแล้ว กลัวแม่งละซีเมนต์ซะนี่
ตาเบยแล้วจะกับหัวของมันไม่ถึง
ครับ <coughs> นี่คือบรรยากาศ บรรยากาศทุ่งนา เดี๋ยวเราสิมา เบิ่งก่อนว่าหม้องใดมันสิมีปลาครับ อืมน้ำนี่ อันนี้คือหน้าเขานะครับ ทุ่งนา อันนี้ยังบ่ตั้งท้องนี่เขาเด็กน้อยอยู่ บ่มีปลา บรรยากาศ สุดยอดครับบรรยากาศ นี่ครับ อุปกรณ์ของเราครับนี่แหละครับเบ็ด นี่คือเบ็ดครับ เบ็ดลาวเบ็ดอีสานครับ นี่ละ มีลักษณะลักษณะของเบ็ดนะครับก็จะ นี่ครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวงองอกใส่เชือกเอ็นใส่เบ็ดเบื่อได้ปะ จวดครับ ก่อนจะไปใส่เบ็ดครับต้อง เติมพลังก่อนนะครับ เหี่ยวเสือ ไปออกไปไปได้ได้การแล้วได้การ
ไป นี่คำไปเลย
เออเรื่องเบ็ดเพลงถือนะ คือบ่นอกกู
เด็ดไผจะมานครับมื้อนี้
ยัง ปลายังปลาซิวอ่ะ ดู
ขึ้นมานอยู่สี่ห้าตัวครับผม ปลาเค็ง
ปลาซิวอ่ะเนาะ
หน้าครับบรรยากาศครับ
นี่ช่วงคือ เนี่ยลองดู
เนื้อร้อยป่ะครับนี่
เงินรวยดีจ้า ครับทักษะครับไปไปเรื่อยครับไปเรื่อยกับทีมงาน กูว่าแม่งยวน อยู่ไสวะเจ็บเจ็บบ่
ห้าเที่ยมึงจำมัน
จำได้พุ่นอันนึงมา
ให้น้าไปเด้อ
มาตัวนึง
นี่ครับ
เออกูว่ามันใส่น้ำมูลนี่แหละ ย่างข้างคุณหมอ
วิธีการใส่ครับ เขาต้องจำครับผมต้องจำว่า
แต้มได้มื้อนี้นะครับ เมื่อคืนหายไปสี่หลังครับ ใจยังไม่ติดระเบียบ ทีมงานก็เลย ที่ไอ้อีสานที่ ครับ แล้วก็มาว่าปลาเดี๋ยว นี่ครับก็ บรรยายที่นิดนึงครับก็เป็น วิถีชาวบ้านนะครับก็เด็กอีสานนะครับ เด็กอีสานนะครับยังหน่อยก็ต้องมีให้มีหน้าหรอวะยังหน่อยก็เลย ถึงโควิดสิมานี่สบาย อยู่กับธรรมชาติครับ สบาย
เมากลัวเมาก่อนนะ เดี๋ยวเรา ใส่เรียบร้อยแล้วเราก็
เอาไว้มันอาบไหมเตี้ยเหงื่อไหม
จะมาติดตามชมนะครับว่าเราจะได้ปลากี่ตัวครับ
ชมนะครับว่า เราจะได้ปลากี่ตัวครับ
ไว้ยักพันเอาไว้มัด เอาไว้ยักพันเอาไว้มัดเอาไว้ไปใส่ฟังกูเลย
จัดไปครับผม บรรยากาศ นี่ จริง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 จ้าจริง เรียบร้อย ได้ปะเรียบร้อยครับ โอ้ ปลาคอด้วย เนี่ยเอ้ยเบิ่ง
เยี่ยมงานของทางหุ่นมึงอย่างนี้นะ
สุนตีนนี่ตัวซ้ำนิ้วก้อยกูนี่เว้ย เอาไปปนครับไปปนได้กัน
อืม
เดี๋ยว เอาของมา
เยี่ยมงาน
เรียบร้อยครับส่องไฟให้ผมเลยครับเรียบร้อยอู้เขาเขาเขามาเจ้านี่นี่
เขาเพิ่นเขาเพิ่น
เรียบร้อยเออนี่ของเจ้า
อู้บ่ต้องไปใส่ให้ไก่ใส่สองให้นี่ก็พอแล้ว
เออกูบอกว่าใส่สองให้นี่
เอ้ยรู้แล้วอีกหนึ่งตัวครับ
พอกลับไปดีจับไปดีจับไปดีเดี๋ยวเฮียขึ้นไปร้อย
สุดยอดครับ
ดูโชว์หน่อยครับโชว์หน่อย
ให้นี่ให้นี่ปลาไหลน่ะ
ปลาคอแม่งภาษากลางเอ้ยยังวะ
ปลาช่อนครับผม
ปลาช่อนช่อนไปไหน
ของแท้
ดู
โอเค
อุ้ยเดี๋ยว
แต้มสอง
ส่องไฟใส่ของในหัวหน้าลูกพี่
เอามุ้ยไฟไว้อยู่หั่นน่ะ
บัว
เตี้ยแม่ไฟโค้งแล้วมึงเตี้ยแม่มึงบอกกูเฮ็ดหยัง
เรียบร้อยครับ สองตัวสองตัว
เอามาคานี่
ปูติดเเก็บเบ็ด นี่ครับ ไม่ได้ปลาก็ได้ปูครับนี่คือ โอ้โหปู วิธีการจับปูครับจับปูด้วยมือเดียว นี่ครับ ปูนาครับปูนา เอาไว้ปิ้งไว้ปิ้งครับไว้ปิ้ง
big ครับ big size
ใส่พริกครับผม
อืม
พริกนี่นี่แหละเผ็ดๆเลยแซ่บ สากที่ใช่ปะ
สากสาก
ครับ ขั้นตอนแรกก็ ตำพริกให้ละเอียดครับ ตำพริกก่อนอันดับแรก คือบ่ นี่คือหน่วยใหญ่ใช่ปะ จ้ะ
อืมใส่ข้าวผัด
วัตถุดิบครับน้ำตาลปี๊บครับ
ดูดีมาแล้วผมบดีเนาะ
โอ้
เอามาแซ่บๆแล้ว มึงใส่
โอ้มึงใส่อะไรวะ
ใส่เลย
น้ำตาลปี๊บครับ
มึงเห็นมากันวะ
ใส่อะไรเสียบลายวะ
ใส่เลยเออใส่ลาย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 ผงชูรสเด้อ
เกลือก่อน
ผงนัวผงนัว
ไหนวะ
นี่กระปุกวะ
นี่กระปุกนี่กระปุก
นี่ครับ น้ำตาลครับน้ำตาล
ของแท้
<laughs> น้ำตาล อือใส่ใส่ดีป่ะนี่ครับน้ำตาลทรายขาวครับ
ใส่หน่อยใส่หน่อยใส่ลายใส่ลาย
ใส่ลงไป
อืมใส่อะไรเสียบลาย
ใส่หน่อยเพราะผมสิล้นน้ำไง อืม ตามเครื่องใส่เหยาะปลาร้านิดนึงครับ
อืม
ใส่ก่อนเครื่อง
หน่อยโว้ย
เครื่องก่อนใส่ครับ อ่าใส่หมดเลยเนาะ เรียบร้อย อ่า ปึ๊บนี่ขั้นตอนครับ ปลาร้าเข้าไป สุดยอด
มึงขึ้นนี่แม่งแต่มาหุ้งให้ร้อยแม่งเฮ็ดเสียนดี
ครับ
ไม่ว่า
ของนางมือคืนดีแล้ว
ก็ตอนนี้เรียบร้อยครับอยู่กับ
กูไม่ไปยัง
เมียมึง
เอ่อ
กูจะนอนไปรับแล้วติดตามกูไม่
ดู
แม่
มอง
ทีมงานของเราครับทำกับข้าวกัน
งตายอ่ะ
เอ้ย
ท้องเสียโควิดด้วยบอกให้ที่พ่อได้ใช้โควิดอย่างเดียวเลยนี่
กูนะเบื้องปูเบื้องปู
เป็นอะไรต้องคิดถึงโควิดไว้
ปูนานะครับ
อ๋อกูเปิดไว้เหรอ
ก่อนวันนี้
ก็
ระแวงเหรอ
สุดท้ายนี้นะครับ
นักเรียน
ก็ฝากถึง นะครับ ชีวิตเด็กอีสานเนี่ยนะครับมัน สุดๆนะครับ อาศัยตามทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ หากิน ตามทุ่งนานะครับตามไร่ตามนาของเรามีอะไรก็กินอันนั้น ก็ ช่วงโควิด สิบเก้า เราก็ใช้ชีวิตแบบประหยัด อยู่ตามเพื่อนอยู่ตาม ภาษาครับอีสานเขาเอิ้นภาษาไทยบ้าน อยู่กับเพื่อนๆอยู่กับฝูงเพื่อนนะครับที่ มีแต่ความรักนะครับแล้วก็ความสนุก ให้กันและกันนะครับ หากินไม่เคยเอาเปรียบกันครับก็ได้อะไรมาก็มากินด้วยกันครับก็สุดท้ายนี้ก็ฝาก ติดตามนะครับช่องของพวกเราด้วยนะครับ ช่อง NATTAPONG นะครับหรือว่าช่อง
มันมีแห่งใช่ปะ
ไร้สาระ เอฟ ซี ครับไม่มีสาระนะครับ <laughs> ตามติดชีวิตเด็กอีสานนะครับก็ติดตามนะครับ อี พี ต่อไปว่าพวกเราจะทำอะไรกันบ้าง ฝากติดตามนะครับฝากสับตะไคร้และขิงข่าตะไคร้ด้วยนะครับผม
กดไลค์กด subscribe เลย
เออโอเคครับ สวัสดีครับสำหรับคืนนี้ บายบาย